ปราจีนซิตี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนจากบ้านบึงซิตี้ ครับตอนนี้ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเล่นครับสำหรับทางด้านของบ้านบึงซิตี้ เป็นฝ่ายเริ่มเล่นก่อน มาอยู่ที่ทางด้านมาได้แล้วครับลูกนี้แล้วไหลเข้ามาย้อนหลังเล็กน้อยแล้วมายังไงครับลูกลูกนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอ้โหครับลูกนี้ตัดหลังไปนิดน้อยแล้วเอาละครับยังได้บอลอยู่ปราจีนซิตี้ไม่รอช้าแล้วมายังไงต่อแล้วไปถึงเพชรพาดแบ็กเข้ามาแล้วโอ้ยไม่มีใครยังเก็บบอลไว้ได้มาถึงหน้าประตูมาอับดุลแล้วโอ้ เรียบร้อยครับลูกลูกนี้ครับมา จุดโทษครับโอ้โห อ่าครับลูกนี้โอ้ยครับไปสกัด ในเขตโทษครับโอ้ลูกนี้ ไปสกัดในเขตโทษครับเป็นจุดโทษเลยครับผู้ตัดสินชี้ไปที่จุดโทษครับ โอ้เป็นการเข้าสกัดในเขตโทษครับแล้วก็ แล้วก็โยยิงเข้าไปครับทางด้านของ กิตติศักดิ์บรรจง ทางด้านของกิตติศักดิ์บรรจงครับ วีระชัยจะเปิดหรือจะ โอ้ไม่เอาครับลูกนี้เอ้าแล้วโอ้ครับสุดยอดครับโอ้ลูกนี้ อ้าว โอ้ครับทางด้านของชนินครับ โอ้โหครับว่า ใครมองก็ว่าจะเป็นวีระชัยครับ โอ้แต่ ทำไปทำมาครับทางด้านของชนินครับโอ้โหยิงลูกนี้ครับ ผู้รักษาประตูได้แต่มองครับ วีระชัยครับเปิดยาวไปหน้าประตูต่อยโขกแล้วยังไง แล้วยังไงครับยังไงโอ้ครับเรียบร้อยครับโอ้ประตูที่สามครับป้า โอ้โหครับ โอ้ต้องใช้สองสเต็ปครับในจังหวะนี้จังหวะแรกนี่เป็นทางด้านของ จังหวะนี้แล้วมาอยู่แล้วแทงบอลขึ้นมามาทางด้านของปริญญาแล้วเปิดขึ้นมาไปอยู่ที่ใครโอ้โหลูกนี้เอาเลยครับมาในจังหวะนี้แล้วมาอยู่ที่ไปได้ไหมโอ้ไปไม่ได้ครับทางด้านทางด้านของอับดุลและก็ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับโอ้ยทำให้ทางด้านของปราจีนบุรีครับเก็บชัยชนะในบ้านไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ครับ